ชิบหายแล้วครับ มันจะแตก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีช่องผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาตีผึ้งครับ ตีมิ้มครับ วันนี้เราจะมาลอง เอาบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ลองมาเป่าผึ้งดูมันจะหดตัวหรือเปล่านะ มันจะหดตัวเหมือนควันบุหรี่หรือควันไฟหรือเปล่านะนี่ครับรังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ อันดับแรกก็เข้าไปก่อนนะครับ ไม่รู้มันจะต่อยผมหรือเปล่า เดี๋ยวลองเลยครับ โอ้โห เศษอะไรเข้าไปวะเนี่ย <laughs> มีเศษอะไรเข้าไปไม่รู้ครับ ยัดโคกเต็มปอดเลย นะลองกันใหม่ครับ คราวนี้ครับ เป่าไปแล้วครับ ไม่หดครับ มันไม่หดครับท่านผู้ชม ชิบหายแล้วครับ มันจะแตกแล้วครับ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมมันไม่หดครับ ชิบหายแล้วไงครับ ชิบหายแล้วครับ มันไม่หดครับ ต้องใช้ต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วครับ ก็คือรวบรวมใบหญ้าครับ เดี๋ยวเราจะซวยก่อนนะครับ รวบรวมใบหญ้าครับ นี่นะครับ เราหลังจากที่เราบุหรี่ไฟฟ้าเป่านะครับ มันไม่ยอมหดเหมือนควันไฟครับ ผมก็เลยต้องทำครบครับนี่ครับ ทำครบเล็กๆครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ จุดครบก่อนครับ นี่ครับ สะดุ้งแล้วครับ เขาสะดุ้งแล้วครับ นี่ครับเราอย่าทำเยอะมากครับเพราะหน้านี้มันหน้าแรงครับ อันตรายครับไฟป่าครับ ครับเราก็ ครับเราก็มาตัดเลยเลยครับมันต่อยผมหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ย แตกแล้วครับเย็ดเค มันจะต่อยผมหรือเปล่าครับ ถ้าผมใช้ครบนิดเดียวครับ ไม่รู้อะครับกันเหนียวไว้ก่อนครับ โอ๊ย ครับ กันเหนียวไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตายครับ นี่ครับ หลังครับพอกินครับ แล้วก็ตัดเลยครับ นี่ครับเราได้ออกมานะครับ รังผึ้งครับน้ำหวานก็ เต็มดีครับ ก่อนออกมาครับสำรวจกันครับ ว่ามีไฟมีอะไรหรือเปล่าครับ ครบแล้วก็มาครับครบทำเล็กๆก็พอครับแล้วก็ เหยียบครบดับให้สนิทครับ ก็นะครับรังนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็หัวน้ำเต็มดีครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอรังอีกรังต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกนะครับ